คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการนำเทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าเปลี่ยนขยะเป็นพลังงานค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำขยะมาแปลเป็นพลังงานทดแทน ตอบโจทย์การนำขยะมาสร้างประโยชน์อย่างยั่งยืน ต่อยอดเป็นต้นแบบให้กับชุมชนค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ รองศาสตราจารย์ประเสริฐ ฤกษ์เกรียงไกร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้ให้ข้อมูลนะคะว่า จากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงาน หรือที่เราเรียกกันในชื่อของ CMU Smart City Clean Energy Waste Management นะคะ แบบเชิงรุกอย่างยั่งยืนค่ะ เรียกว่าเป็นตัวอย่างต้นแบบด้านการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมหนึ่งของมหาวิทยาลัย นั่นก็คือศูนย์บริหารจัดการชีวมวลแบบครบวงจรนะคะ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อบริหารจัดการขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในชุมชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ด้วยแนวคิด Zero Waste หรือว่าเป็นการลดปริมาณขยะตั้งแต่ต้นทาง เพื่อให้เหลือขยะที่นำไปกำจัดเนี่ยนะคะ น้อยที่สุดจนกลายเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ศูนย์บริหารจัดการชีวมวลครบวงจร ยังเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกด้วย ชุมชนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ปัจจุบันก็มีผู้อยู่อาศัยอยู่ราว 46,000 คน มีขยะส่งมายังโรงคัดแยกของศูนย์บริหารจัดการชีวมวลครบวงจร วันละประมาณ 15 ตันเลยทีเดียวค่ะ มีการใช้เครื่องจักรในการคัดแยก เพื่อนำเอาสารอินทรีย์หรือว่าเศษอาหารออกมาจากขยะแห้งนะคะ เพื่อนำไปหมักเป็นก๊าซชีวภาพ พลังงานทดแทน ส่วนขยะที่เหลือก็ยังสามารถนำไปรีไซเคิล จากการบริหารจัดการขยะนี้เองทำให้สามารถลดปริมาณขยะที่ส่งไปฝังกลบได้ตามเป้าหมาย แล้วก็ยังเป็นการ บริหารจัดการขยะอื่นๆได้ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มมูลค่าของขยะค่ะ ได้แก่เทคโนโลยีการคัดแยกขยะ เทคโนโลยีก๊าซชีวภาพสำหรับหมักย่อยร่วมนะคะ รวมไปถึงเทคโนโลยีการผลิตก๊าซไบโอมีเทนอัด CBG เพื่อให้เกิดกระบวนการจัดการขยะแบบครบวงจร ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อใช้ภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นพลังงานทดแทนที่มาจากขยะเกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็เห็นผลจริงได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะก็ยังมีการนำขยะส่วนอื่นๆไปแปรรูปเป็นพลังงาน อย่างเช่นขยะพลาสติกได้นำแปรรูปเป็นเชื้อเพลิง RDF นะคะ และใช้เป็นส่วนผสมของยางมะตอยกับอิฐบล็อกปูถนน ซึ่งขณะนี้ได้ทดลองใช้ในศูนย์จัดการชีวมวลแล้ว ส่วนขยะชีวมวลก็ยังถูกนำไปใช้เป็นถ่านกัมมันต์และเชื้อเพลิงอัดแท่ง กากไขมันถูกนำไปผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซล ซึ่งเป็นส่วนผสมของเชื้อเพลิงดีเซลอีกด้วยค่ะ รวมไปถึงยังมีโครงการศึกษาพัฒนาการใช้ประโยชน์จากบรรจุภัณฑ์พลาสติกเหลือใช้ เพื่อนำมาทำถนนแอสฟัลต์คอนกรีตผสมพลาสติกที่ใช้แล้ว ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท กลุ่มบริษัทดาวเคมีคอลประเทศไทยจำกัด บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ความก้าวหน้าของการเพิ่มมูลค่าขยะนะคะ ก็ยังมีกันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยศูนย์บริหารจัดการชีวมวลครบวงจรของมช.นะคะ ก็ยังสามารถลดปริมาณการกำจัดขยะแบบฝังกลบ และการผลิตพลังงานทดแทนได้เพิ่มขึ้นนะคะ โดยสามารถผลิตแก๊สชีวภาพได้วันละกว่า 900 ลูกบาศก์เมตร นำไปปรับปรุงคุณภาพและผลิตไฟฟ้า เพื่อใช้ภายในศูนย์ 5,200 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อปี และผลิตเป็นก๊าซไบโอมีเทนอัดหรือ CBG สำหรับรถยนต์ปีละ 18,000 กิโลกรัมต่อปี สามารถลดปริมาณการกำจัดขยะแบบฝังกลบและเผาได้นะคะ ถึง 4,050 ตันต่อปี ลดการฝังกลบขยะเปียกและเศษอาหารได้ 500 ตันต่อปี และลดการฝังกลบกากไขมันได้ 125 ตันต่อปีค่ะ ซึ่งนอกจากจะสามารถจัดการกับขยะและเปลี่ยนเป็นพลังงานทดแทนแล้วค่ะ ก็ยังนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งยังเป็นการต่อยอดต้นแบบให้กับชุมชน ได้ศึกษาเรียนรู้ และประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมตามบริบทของชุมชนต่อไปด้วยค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast